คำทำนายท่านที่เกิดปีระกา ชายหญิงใดที่เกิดในปีระกา หรือปีไก่ ธาตุเหล็กสรรสา ชาติกำเนิดเป็นยักษ์ผู้ชาย ได้เมื่อพระเวสสันดรพานางมัททีและกัณหาสาลีไปอยู่ภูเขาวงกต มิ่งขวัญอยู่ต้นฝายหรือต้นยาง ท่านที่เกิดปีระกาหรือปีไก่ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด กล้าหาญ เปิดเผย มักช่วยเหลือ และสร้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีไหวพริบดี ฮู้เท่าทันคน เป็นคนที่มีเหตุผล แต่มักคิดเล็กคิดน้อย มีเสน่ห์ดึงดูดน่าค้นหา มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจดี ไผขอความช่วยเหลือ ก็พร้อมที่จะช่วยเสมอ และสามารถปรับตัวเข้าได้กับทุกคน เวลาจะทำสิ่งใด ก็จะตั้งใจทำแบบสุดๆตัว ทุ่มเทแฮงกาย แฮงใจ เพื่อให้ผลงานออกมาดี คนเกิดปีนี้มีความเป็นตัวเองสูง แต่ในบางเวลาก็มักจะจุกจิก จู้จี้ เว้าจาตรงไปตรงมา และคนเกิดปีระกาค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงพอสมควร คนเกิดปีไก่ ฮักในศักดิ์ศรี บ่มักเอาเปรียบคนอื่น และบ่มักให้คนอื่นเอาเปรียบเช่นกัน ท่านที่เกิดปีนี้มักความเป็นระเบียบเรียบร้อย และขี้ระแวงสงสัย โกรธง่าย เศร้าไว จนในบางครั้งก็ควบคุมตนเองบ่อยู่ แต่ลึกๆภายในใจเป็นคนอบอุ่น พร้อมที่จะให้อภัยอยู่เสมอ ปีระกา พระอังคารเป็นปาก เว้าจาคึกคะนอง มักเว้าเรื่องเกี่ยวกับกามารมณ์ ปากเว้ามือถึง คารมคมคายดี เป็นที่พอใจของเพศตรงข้าม พระหัตถ์เป็นใจ ใจมักจะอยู่ในศีลธรรม มักเรียนวิชาต่างๆ มักเป็นนักบวชหรือหมอดู พระอาทิตย์เป็นที่นั่ง มักมากในกามารมณ์ หากเป็นหญิง มักมีไฝหรือปานในที่ลับ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี หากเป็นชาย มักอาภัพในหน้าที่เวียกงาน มีคู่ครองหลายคน เป็นหญิงจะมีความมักใหญ่ใฝ่สูง พระพุธและพระศุกร์เป็นมือ ทำงานดี มีฝีมือ วิจิตรบรรจง พระเสาร์และพระจันทร์เป็นเท้า มักจะเดินทางไกล มักพเนจรไปตามใจตนเอง ท่านที่เกิดปีระกา ถ้าเกิดเวลากลางเว็น บ่ค่อยจะดี เพราะจะอาภัพหัก ลำบากกากรรมในการหาเลี้ยงชีพ หากเกิดเวลากลางคืน จะมีความสุข มั่งมีทรัพย์สินเงินทอง คำทำนายตามลักษณะเดือนเกิดของปีระกา ท่านที่เกิดปีระกา เดือน 5 เดือน 6 และเดือน 7 เป็นไก่คนเลี้ยง ธาตุเหล็กดี มักเป็นคนใจบุญใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เห็นผลประโยชน์ส่วนรวมหลายกว่าส่วนตัว เมื่อในช่วงวัยเด็ก มักจะลำบากกากรรม ย้อนฐานะทางครอบครัวบ่ค่อยมี จึงต้องลำบากหาเลี้ยงชีพ แต่เมื่อเติบใหญ่ จะได้เป็นเจ้านายใหญ่โต มีอำนาจวาสนา หากเป็นชาย มีเกณฑ์ชะตาที่ดี หากเป็นหญิง มักจะอาภัพผัว ทำไร่นาฮั้วสวน หรือประกอบอาชีพค้าขาย จะเจริญก้าวหน้า มีกำไรดี ท่านที่เกิดเดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 เป็นไก่เถื่อนเลี้ยงยาก ธาตุเหล็กผสม มีปัญญาเป็นคนฉลาด ไหวพริบดี ฮู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่น โกรธง่ายหายไว มักมากในเรื่องของกามารมณ์ ปากกับใจบ่ตรงกัน ทำราชการบ่ค่อยดี ทำไร่นาฮั้วสวน หรือค้าขายดี ท่านที่เกิดเดือน 11 เดือน 12 และเดือน 1 เป็นไก่ผีเฮือน ธาตุเหล็กกล้า เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา มักถืกคนอื่นเอาเปรียบอยู่เสมอ ทำมาหากินมักตกทุกข์ได้ยาก ทำราชการ งานหลวงพอกุ้มตนเอง ทำไร่นาฮั้วสวน ค้าขายพอเอาตัวรอดได้ ท่านที่เกิดเดือน 2 เดือน 3 และเดือน 4 เป็นไก่พญาเลี้ยง ธาตุเหล็กหลอม เป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม มีวิชาความรู้ หากทำราชการจะได้เป็นนายคน หากทำไร่นาฮั้วสวน ค้าขายดี มีกำไรงาม ท่านที่เกิดปีระกา หรือปีไก่ มักการแต่งตัว เพราะเป็นคนฮักสวยฮักงาม มักรักษาภาพลักษณ์ของตนเองไว้เสมอ คนเกิดปีนี้ มักให้คนอื่นเยินยอ ด้านการงาน ควรนิ่ง และลงมือทำอย่างจริงจัง อาจจะมีอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ขอให้อดทน เมื่อยแต่คุ้ม ในเรื่องการเงิน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ แต่ต้องระวัง จะสูญเสียเงินไปกับญาติพี่น้อง และระวังการใช้จ่ายให้ดี ในเรื่องความฮัก ถ้าคนโสด จะมีคนอายุน้อยกว่ามาจีบ คนมีคู่มีความสุขดี แต่ให้ระวังคำเว้าคำจา อาจจะเฮ็ดให้เกิดความบาดหมางกัน ที่สำคัญ ควรระวังความคิดลบที่มักจะเข้ามาวนเวียนยิ่งสร้างบาดแผลให้กับความสัมพันธ์ ดังนั้นแล้วควรปรับทัศนคติ ชีวิตจะได้ดีขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายของท่านที่เกิดปีระกา คำทำนายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโชคชะตาวาสนา ท่านสามารถรับฟังเพื่อเป็นตัวเลือกแนวทาง หรือจะรับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ สุดท้ายนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน พบเจอแต่สิ่งที่ดี ครอบครัวมีความสุข ตลอดไปด้วยเทอญ